เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพบกับเกม Sekiro Shadows Die Twice กันแล้วกันอีกแล้วนะครับผมกับ part ที่ 10 part จบ ผมเชื่อว่า part นี้ผมจะมาสู้กับมันแค่ตัวเดียวเลย เฮ้อท่านองค์ชาย
黒様。
ท่านคุโร ใจเย็นโอคามิ
久しいな、
ไม่ได้พบกันนานเลยนะ
巫女の忍び。
นินจาบุตรแห่งสวรรค์
見よ、
เจ้าคงดูนี่คือดาบไร้คาดอีกเล่ม
不思議のもう一振。
健一郎殿。
ไร้คาดดำเหรอ
そのようなものでは決して芦名の命運は
จะรู้จักดาบแดงแรงจุงแน่นอนครับเกนจิโร่ไอ้กากเนี่ย
変わりませぬ。狼よ、竜印など誰の手にもあるべきではないのだ。
จัดไปครับองค์ชาย ผมจะไม่ให้สายเลือดมังกรตกไปอยู่กับใครแน่นอนครับ
苦労をかけるな。
ยินดีขอรับ
御意。
ชักดาบแล้วครับผม
参る。
คุซาบิมารุ
ああ、しまいとしよう。
จบเกมกันสักที รู้ศัพท์สมัยใหม่ มาเลยเกนจิโร่ ไอ้กาก
俺がアシナを生かす。
มาเด้ อะจึ๊บอะจึ๊บ โบ๊ะเข้าให้โบ๊ะเข้าให้ มา อุ๊ย หลบเฮ้ยไม่ทัน
そう、
มา
その力だ。
เฮ้ยลบลบ
踏みにじらせはせぬぞ。俺にもなすべきことがある。さ
เปิดมาก็ตายเลย คลิปนี้จะยาวขนาดไหนกันครับเนี่ย ไม่ยอมหรอกเกนอิจิโร่ ขอตั้งสมาธิหน่อยดีกว่า ลุย
俺がアシナを生かす。
そうだ、その力だ。踏みにじらせはせぬぞ。
ลบ ไอ้เชี่ยเอ้ย
俺にもなすべきことがある。さらばだ。
อันซินเอดไปดิครับ
俺がアシナを生かす。
อืม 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 อืม
踏みにじらせはせんぞ。
อืม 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 อืม
ああ、そうだ、その力だ。
โดนผม
俺は
สุดท้ายแล้วข้าก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
結局何もできなかった。
รีบๆตายไปเกนจิโร่
だが
แต่ทว่าท่านปู่ของข้าไม่เหมือนหรอก
竜院がこの国を生かす。
ทำไม
これでアシナの世は明ける。
เอาแล้ว มันเรียกใครออกมาวะ ท่านปู่อย่าบอกนะว่าปู่อาชินะอิชินน่ะ อยากปะทะฝีดาบมานานแล้ว
哀れな孫の最後の願いじゃ。
มาเลยท่านอิชิน
わしはこの芦名をよみがえらせねばならぬ。
เขาว่าเขาจะทำให้อาชนะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งว่ะ เย็ดเข้ปู่หนุ่มขึ้นนะครับ
故にSekiro。
เรียกเราว่า Sekiro จริงด้วยครับผมปู่อิชิน อาชนะอิชิน
主を切るぞ。
มา
参れ、Sekiro。
血がたぎってきた。行くぞ、Sekiro。
อื้อหือ อย่าถอยอยู่ไว้สัตว์ เฮ้ย ฮู้ ถอย อุ้ยเกือบ แป๊บหนึ่งโป ขอเติมยากันโป อาหารทิพย์เลย เฮ้ย แป๊บหนึ่งปูแป๊บหนึ่งปูขอดูยากันปู ยังไม่จบ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วไม่มียา โอเค ของเจ้าชายอยู่ <coughs> เพียงสายฟ้ามาดิ รอเพียงสายฟ้าอยู่เนี่ย ลบ ใช้ลูกกวาดให้หมด รีบเพียงสายฟ้ามาดิ มียาอะไรบ้างมียาอะไรบ้าง เฮ้ย เกือบ อุ้ยเกือบตาย มีสาบินบล็อกกันนะ อุ้ย
迷い。
กินรอบ มาเกนอิจิโร่ เราเจอกันที่รอบที่100แล้วนะ บอกเลยว่าร้อนสุดๆแต่ตอนเนี้ยมึงกับกูอ่ะ มึงแค่กระจอกไอ้สัส มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
海にじらせはせぬぞ。
ไอ้สัสโดน มาดิกันได้เว้ย ไร้ค่าแล้วไงนี่อัคระของทีไป มาดิ มึงต้องตายซับ ตายเหี้ย
参れ
มา
Sekiro。
ทีเนี้ยแหละของจริงโปอิชิน ผมตายกับมันมาไม่ต่ำกว่า100 รอบแล้วมั้ง4 วันที่ผ่านมา ผมสู้มันหนักมากเลยนะอิชิน จนผมรู้สูตรชนะเฟสหนึ่ง ก็คือการทำอย่างนี้แหละครับ หวานออก2ที แล้วตามด้วยฟันสไลด์หลบซ้ายแล้วก็ถอก แค่นี้ก็จบเฟสหนึ่งครับผม มาเฟสสองมา
たぎってきた。行くぞ Sekiro。
เติมยาก่อนเติมยาก่อน คิดว่าแน่ มาเลย ขอตั้งสมาธิก่อน เปลี่ยน skill เปลี่ยนยา มาเด้มาเด้ ฟันใครอ่ะพี่ มันไก่ต้มเหรอผมมาเด้ อุ้ย มา มาดิอาชินะอิชิน ไอ้สัตว์ เกือบตายกูไอ้เหี้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เชี่ยแล้ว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 เติมยา ลบ ไม่โดนเว้ย อุ้ย ไป อุ้ยเต็มเต็มลบ ไหลพลาดสองที มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ หลบ หลบ ฟันไปสองที ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว ใกล้ถึงความจริงแล้วครับ ลบ ไหลคาด มาเด้ แตกสามแล้วเว้ย ทีนี้ของจริง ทีนี้ของจริง ไม่เหลืออะไรให้ฮิวเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เชี่ย มา ใจเย็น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 ตั้งสติตั้งสติลูกตั้งสติตั้งสติ ตั้งสติไว้โอคามิ จังหวะจังหวะ จังหวะ หลบ รีบปาสายฟ้ามาดิสัตว์ รอสายฟ้ากูอยู่นะเว้ย นั่นแหละกูต้องการ ช็อตไปเด้ อุ๊ยมีท่านี้ด้วยเหรอวะ เอาจริงผมสู้เฟส3แค่รอบนี้รอบที่4เอง ก็ตายเฟส2ทั้งหมดแล้ว จะไหวไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก มาดิ ช็อตไปไอ้หนู มาเบยมาเบยมาเบย มาเลยที่ ใช่ว่ากลัว มา คือมองเท่งแต่มันใกล้ตายแล้วอย่ายอมเราไม่ยอมเด็ดขาดเว้ย เมื่อเราไม่ตายตั้งแต่ต้นเกมกันตอนนี้เราก็ต้องรอดต่อไป ไร้ค่า ตายปะอุ้ยชิบหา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 ยเกิดชิบหายเกิดอย่างนี้นะครับ มาเด้ ไร้ค่าไป2 ทีไอสัตว์เอ้ยเชี่ยแม่งล่วงแล้ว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 โดนกูไอ้เหี้ยโดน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 ในที่สุดในที่สุดก็ชนะแล้ว โอ้โห โคตรเหนื่อยสู้กับแม่งเนี่ย4 วันเต็มๆครับผม ตายซะ ตัดอมรณา
見事じゃ、Sekiro。
หลับให้สงบนะท่านอิชิน
さらば。
จบเจ้าไม่เล้าหรือ ได้อะไรบ้างเนี่ย และในที่สุดเราก็ชนะ อาชินะอิชินได้สักที แม่งเหนื่อยยิบหาย ต่อไปอะไรครับเนี่ยคุกเข่าต่อหน้าบุตรแห่งสวรรค์เหรอจะมีอะไรไหมเนี่ย
どこ
โอคามิเจ้าอยู่ที่ไหน
狼。
ข้าอยู่นี่แล้วขอรับ ให้ดื่มน้ำตาซากุระ ผมได้ฉากจบนี้เหรอ ฉากจบจะเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่า
おそばにおります。
ข้าอยู่ตรงนี้ขอรับ
竜の涙。
นี่คือน้ำตามังกร ดื่มซะท่าน เตรียมตัว
我が生涯の忍びを。
นินจาผู้ซื่อสัตย์ของข้า
虫たちを
เจ้าช่วยตัดอ
お願いできますか。
มรณาให้ข้าได้หรือไม่ ไม่อยากจะทำเท่าไหร่หรอก เอาจริงแล้วอะ ลาก่อนองค์ชาย เฮ้ยยังไม่จบว่ะ โอคามินี่ อย่าบอกนะว่าโอคามิคือหลวงพ่ออะ โอคามิคือหลวงพ่อใช่ไหม
これはやはりあなたが持っていてください。
ขอให้เจ้าเก็บสิ่งนี้ไว้ แผนกลนินจา
また
เวลาที่นินจาใหม่
新しい忍びが力を求める時が来るでしょう。
ต้องการใช้พลัง มันคงจะมาถึงในสักวันเดี๋ยวมาถึงแน่นอนนะผม จะคำว่านินจาคนถัดไปจะต้องดำเนินวิถีของอสุราครับ ย่าต่อไปต้องเดินทางอสุรา จบแล้วเหรอ เอาละครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Sekiro Die Twice ผมใช้คำว่าเกมนี้คือเกมที่โคตรมันเลยแล้วเขาว่ากันว่าเกมนี้คือเกมตระกูลโซลที่ยากที่สุดแล้วด้วย และผมก็จบมันได้สักที ผมใช้คำว่าเกมนี้ผมให้10 เต็ม 10เลยนะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย Console JoyStick แต่ที่แน่ๆผมว่าผมมีไลฟ์สดต่อแน่นอนอะไลฟ์สดที่นี่คือเดินทางอสุรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ